ฝันเห็นฟักทอง ท่านฝันเห็นฟักทอง ทำนายว่า ถ้าท่านฝันเห็นฟักทองให้ระมัดระวังเรื่องการพูดจา อย่าให้ใครหยิบยืมเงินเพราะมีโอกาสไม่ได้คืน ได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกล เพราะเรื่องงาน และช่วงนี้เสน่ห์แรง มีคนเข้ามาหาเยอะมาก คุณควรระวังจะมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันของคนในบ้าน จะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องงานและเรื่องที่อยู่อาศัย มีโอกาสพบผู้ช่วยแบบฟลุกๆ ความรัก คนที่คุณแอบชอบ มักจะมีคนมารุมชอบมากมาย คราวนี้ถึงเวลาที่คุณต้องแข่งขันช่วงชิงคะแนนได้แล้ว ช่วงนี้ดวงความรักของคุณกำลังเด่น ระวังแฟนเก่าของคุณจะกลับมาขอคืนดี จะมีคนมาทำให้คุณรู้สึกสดชื่น แต่ก็ยังไม่ใช่คนที่คุณหวังไว้ การเงินและการงาน การงานที่ใช้การเจรจาไม่บรรลุผล ต้องหาหนทางอื่นๆ หรือต้องอาศัยบุคคลอื่นๆ ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ทุนที่สะสมไว้จะถูกนำออกมาใช้เพื่อลงทุนการค้าบางอย่าง แต่จะประสบผลสำเร็จได้เป็นอย่างดี เลขเสี่ยงโชค สองหก สองเก้า หนึ่งสามหก ห้าแปดหก เพื่อให้คำทำนายที่แม่นยำ ควรตั้งจิตคิดถึงสิ่งของชิ้นแรกที่เห็นในความฝัน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีตังใช้ ตลอดปีและตลอดไป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ